มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งที่ชอบโกหกผู้คน เพื่อเรียกร้องความสนใจ จนทุกคนเริ่มไม่เชื่อเสียงของเขาเมื่อเด็กตะโกนว่า มีหมาป่า มีหมาป่า เขาตะโกนว่า มีหมาป่ามากลัวแกะ แต่ไม่มีใครมาช่วย เพราะเคยถูกเด็กโกหกหลายครั้งก่อนหน้านี้ ทุกคนคิดว่าเขาแค่ล้อเล่นอีกครั้ง เมื่อหมาป่าจริง ๆ ปรากฏตัวมาทำร้ายแกะครั้งนี้ ไม่มีใครเชื่อ เด็กนั้นจึงต้องต่อสู้กับหมาป่าเอง และสูญเสียแกะไปจำนวนมาก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การโกหกอาจทำให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวง เมื่อต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ กลับไม่มีใครเชื่อเรา ดังนั้นเราควรพูดความจริงเสมอ และรักษาคำพูดของเรา เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจจากคนรอบข้าง ถ้าเราไม่โกหก วันหนึ่ง เมื่อเจอปัญหาจริง ทุกคนจะพร้อมช่วยเหลือเราเสมอ จำคำนี้ไว้เสมอ อย่าร้องหมาป่า